สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี บลัมเพชรลำเพลินที่เคารพรักสุขุสุขนครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วด J01 official ครับขณะนี้เวลาประมาณสองโมงกว่าๆครับพี่น้องครับ หลังจากที่เดินทางมาเมื่อเช้าหลังตีห้ากว่าครับ มาจอดจนเนี่ยเกือบชั่วโมงกันนะครับเนี่ย สาเหตุที่เดินทางมาเมื่อนี้คือว่าได้รับคำสั่งจากคุณนายแม่สุภาพครับ ให้ ลุงตู่เอาเบาะครับ ไปติดตั้งอยู่จังหวัดอุดรครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็เดินทางมาฮอด อ่า ด่านน้ำพองครับ ประมาณเลยด่านน้ำพองมาประมาณจากด่านตาชั่งนะครับ ตาชั่งน้ำพองประมาณห้าร้อยเมตรครับตรงนี้ครับ รถก็เลยนอกวูบจอดเสียงางอยู่ข้างทางนะครับพี่น้องมากับป้าหน่อยสองคนไปเลยครับป้าหน่อย จวดครับ สาเหตุก็คือว่า อ่า ตอนออกมากันเนาะตอนออกมาคือว่ากับ อ่าบ่ได้ลุงตู่ก็บ่ได้เช็คเบิ่ง อ่าน้ำมันเครื่องนะครับพี่น้องครับเพราะว่าก็น่าจะไปเอากุญแจลุงตู่ก็สตาร์ทรถอุ่นเครื่องแล้วกัน ออกเดินทางมาเลยครับ ออกเดินทางมาครับ มาเติมน้ำมันเนาะมาเติมน้ำมันเสร็จปุ๊บปะนี้ ไฟมันก็เลยโชว์ครับมันจะไฟมันโชว์ขึ้น ไฟมันโชว์ขึ้นสองหม่องครับ เบิ่งกันในหน้าปัดนะครับพี่น้องครับก็คือไฟโชว์น้ำมันเครื่องกับไฟโชว์ อ่าอหย่างเนาะที่ว่าเกี่ยวกับสายพานรถที่ว่าครบรอบเขาให้เปลี่ยนนะครับของรถตู้นะ คันแม่นเปลี่ยนอันนี้ก็เขาบอกว่าประมาณ สามพันห้าร้อย ถ้าเปลี่ยนเนี่ย สามพันห้าร้อย แต่ว่าถ้าไม่เปลี่ยนมันเสียหายมา จะเสียหายประมาณหลักแสนนะครับพี่น้องครับ พอเห็นไฟโชว์ขึ้นมาจังซี่ก็เลยโทรไปหา อ่าคุณนายแม่ครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดคุณนายแม่ไฟมันโชว์ขึ้นเด้อครับคุณนายแม่เพิ่นก็โทรไปหาหลายคน ปรึกษาหลายคนว่า ลุงตู่ใจลุงตู่ก็อยากเอาเขาไป อู่ไปให้เขาเช็คแหละแต่ว่าที่นี่เราก็โทรไปหาหลายคนเขาก็ว่าบ่เป็นหยังดอก มันอาจสิเป็นบ่เกี่ยวกับน้ำมันเครื่องดอก มันอาจสิเป็นนำมัน อ่าระบบต่างๆน่ะ อาจจะเสียหายเพราะว่ารถคุณนายแม่มันข้างล่างมันก็ โคลงเคงโคลงเคงนะพี่น้องครับขี่มาลุงตู่บ่ให้เราบ่ให้ขี่ไวนะครับขี่ประมาณจักหกสิบเจ็ดสิบไปเรื่อยๆครับเพราะว่าบ่กล้าขี่เร็ว เราก็รู้อยู่ว่ารถเราบ่ดีแล้วว่า มันช่วงล่างมันมันมันพับมันไปมาแล้วนะครับพี่น้องครับเพราะว่าใส่เบาะเสร็จนี่จะเข้าไปอู่ซ่อมแต่ว่ามันยังไม่ได้ใส่เบาะเสร็จมันมันมันเสียก่อนครับพี่น้องครับ ลากว่าไปเรื่อยๆรถบ่เป็นหยังดอกขี่ไปค่อยๆไปแล้วก็ พอใส่เบาะแล้วจังกลับมาจังมาเข้าอู่จังสิซ่อมนะครับเออเอา ครับ โทรไปหลายรอบอยู่เด้อครับว่ามันเป็นหยังบ่ขี่ได้อยู่บ่ถามหาเพิ่นพอดี เขาก็ว่าได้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 บ่เป็นหยังก็ขี่ตามเขามาล่ะครับ คันแม่นเข้าอู่ตั้งแต่ไฟมันโชว์ขึ้นก็คือสิบ่มีปัญหาหยังดอกครับ ให้มันเบิ่งให้มันเป็นนำหยังจั่งซี้ สาเหตุที่บ่ได้เบิ่งอันอันนี้ก็ลุงตู่บ่รู้จักว่าอั่น เช็กน้ำมันเครื่องมันอยู่หม้องไหนครับเพราะว่าเปิดทางหน้ารถแล้วมันบ่มีอัน มันบ่มีหม้องเช็กกันนะก็เลยบ่รู้ครับว่าเขาเช็กหม้องไหนครับก็เลยคิดว่าคือสิบ่มีปัญหาหรอกว่าป๋าอำนาจเลาก็ดูแลรถอยู่นะครับพี่น้องครับลุงตู่ก็ อ่าขี่มา ครับมันเป็นรถเจ้าของเนาะก็เลยบ่รู้ว่ามันมีเกิดอาการหยังแหน่ครับ ถ้าเป็นรถเจ้าของก็สิเบิ่ง ก็สิอันนั้นอยู่ดอกอันนี้ก็ว่า อ่าป๋าอำนาจดูแลอยู่ครับ ขี่มาธรรมดานะครับ <laughs> เออทางหน้านี่ก็ เบิ่งก็เบ้อจักสิเช็กจั่งใดครับเช็กบ่เป็นครับมันบ่มีหม้องที่ว่าคือรถปิกอัพเด้ครับรถตู้มันมันบ่มีหม้อง ให้เช็กน้ำมันเครื่องนะครับ เบิ่งแต่หม้อน้ำน้ำมันก็มีอยู่ ความร้อนมันก็ปกติ ก็เลยขี่มาก็เลยควันขึ้น รถดับวูบควันขึ้นก็เลยแวะเข้ามาหม้องนี้แหละครับพี่น้องครับนั่งท่าเป็นชั่วโมงนะครับให้เขาประสานงานว่าสิเฮ็ดจั่งใดต่อครับ ว่าสิ อ่า อืม ว่าสิเอารถสลากสไลด์มาบ่ครับ หรือสิให้เอารถมาลากครับ รถลากสไลด์ก็ เขาก็สิคิดเป็นกิโลเมตรอะเนาะครับเนาะตอนนี้ก็ให้คุณนายแม่ประสานงานครับว่าสิเอาจั่งใดครับ ตอนนี้ก็ลุงตู่ก็นั่งท่าอยู่นะครับ กินข้าวลิงครับนี่เสีย เสียก็เสียหม้องบ่ใกล้ร้านอาหารนะครับหิวข้าวอยู่นะครับยังบ่ได้กินข้าวเช้าความหมายคือว่าสิฟ้าวไป ให้มันฮอดก่อนสองโมง ส่งรถแล้วก็สิกินข้าวก็สินอนพักผ่อนครับคุณนายแม่ว่า ต้อง อ่าให้เขาใส่เบาะเสร็จก่อนต้องรอรับรถ เสร็จแล้วค่อยกลับมาครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ไปยังบ่ฮอดครึ่งทางครับ รถก็เสียก่อน ก็คือสิ พู้นล่ะครับผู้ใดน้อสิมารับตอนนี้ <laughs> เออ ตอนนี้คุณนายแม่กำลังสิประสานงานสิเอารถเข้าอู่ครับให้เขาซ่อมแต่ว่า หลังจากที่เอารถเข้าอู่แล้วนี่ อ่าผู้ใดสิมารับลุงตู่ ต้อง อ่า ต้องไปกลับบ้านก่อนครับเบิ่งแล้วเขาคือสิบ่ซ่อมแล้วคราวเดียวดอกคือสิโดนอยู่ดอกครับ น่าจะนานอยู่เนาะคุณเนาะ หรือจะให้รอ
หาที่ก่อน
ต้องต้องดูอาการก่อนเนาะ
เขาต้องหาที่หาจุดหน่อยไม่เป็นเพราะอะไร
เอ่อถ้าสมมุติว่าไม่นานก็จะต้องรอ อืม
ถ้าไปถึงช่างก็บอกโอ้ไม่นานเป็นตรงนี้ตรงนี้เปลี่ยนแป๊บเดียวก็เออ
อืม แล้วก็ไปต่อ หาเบิ่งมื้อนี้มาทำธุระให้เพิ่นครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี่ก็สาวน้อยก็มีตติง อ่าเพชรลำเพลินเราก็ไลฟ์สดก็ปู้ม่วนคักครับเพชรลำเพลินเมื่อคืนไลฟ์สด
แม่ก็ยุ่งเนาะแกจะเปิด
อี พี ที่ว่าเอาพระเอกมาเป็นกะเทยน่ะ
อีพีพิเศษ
เออพิเศษ เออโอ้บ่ได้เบิ่งโดนแล้วครับ อี พี พิเศษเนาะตั้งแต่ลูกเบียร์อยู่เนาะ สมัยแรกๆบัดนี้โอ้ มีแต่ผู้หน้าตาดีมีแต่ผู้งามๆครับพี่น้องครับเมื่อคืนก็ไปถ่ายคลิปไปหลายอยู่แต่ยังบ่ได้ลง เอ่อเขาก็ลงไปก่อนแล้วแล้วจั่งสิทยอยลงนำหลังครับ อ่า มื้อนี้ก็คือสิบ่ได้เข้าสำนักงานครับมาแล่นเวียกแล่นงานให้แม่สุภาพก็บอกผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดนั่นล่ะเพิ่นก็เลยว่าเอ้าทำให้คุณแม่มันเสร็จก่อนค่อยเข้ามาช่วยกันต่อครับ จั่งว่ากันเนาะ เออ โอ้ยที่แน่ๆหิวข้าวครับผู้ใดไกลไปไกลมาก็เห็นรถตู้จอดอยู่หม้องนี้ก็ เอาข้าวเอาน้ำมาส่งกันเด้อพี่น้องเด้อหิวข้าวแรงครับ น้ำก็เหลืออยู่ขวดเดียวเด้อครับนี่ กันว่าเสียอยู่หม้องใกล้ๆร้านอาหารนะใครอยู่พอได้นั่งไปนั่งกินข้าวกินน้ำครับ อันนี้มาเสียหม้องทุรกันดารครับ เลี้ยวไปทางไหนก็บ่เห็นเรือนคน บ่เห็นร้านค้ามีแต่ป่าแต่ดงครับมีแต่ป่ามัน นี่ครับ <laughs> ท้องฟ้าก็สีครึ้มๆนะครับ สาวน้อยเปิดฤดูกาลได้ไหมครับพี่น้องครับ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยคุณนายแม่ไปบวงสรวงเนาะบวงสรวงเสร็จแล้วก็เออโอ้ท้องฟ้าเปิดปกติแล้วนี่ ฝนตกตลอด พอจะบวงสรวงแล้วครับ อากาศ อากาศท้องฟ้าก็เริ่มเปิดแล้วนะครับ ผู้ใดว่างก็มาเด้อมื้อแลงก็คือสิไปนำ อ่าผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดอยู่นะครับไปกับป๋าวิทูลอยู่นะครับสิไปเบิ่ง อ่าเวทีสาวน้อยครับปีนี้เพิ่นบ่เอาฉากในปีนี้ครับมีแต่จออย่างเดียวครับ เวทีสาวน้อยโอ้ เออ ของเฮาสิเป็นจั่งใด ก็โปรดติดตามครับฉากของเฮาครับ ตอนนี้ก็นั่งท่า คำสั่งอย่างเดียวครับว่าสิเอาจั่งใดเฮ็ดจั่งใดต่อ มาเบิ่งทะเบียนรถครับพี่น้องครับทะเบียนรถ สี่สี่หนึ่งหกโอ้ หวยลาว ออกแล้วเนาะเมื่อวานนี่เมื่อคืนนี่ โอ้ย ไปบ่ฮอดไสเลยครับ สงสัยสิได้เปลี่ยนแผนใหม่แล้วเนี่ย ที่แรกว่าสิไปตั้งแต่เมื่อวานพู้นนะครับพี่น้องครับแต่ว่าเพิ่นคาบวงสรวงก็เลยบ่ได้ไปมันค่ำมันมืด ก็เลยเปลี่ยนแผนว่าให้ไปมื้อนี้ ไปลุงตู่กับป้าหน่อยไปเลยว่าซั่นจัดการเลย เอาให้มันเสร็จนะค่อยเอารถกลับมานะครับต้องรอเขาให้มันทำให้เสร็จ ไปมาบ่ได้แล้วซ้ำ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับกับความเคลื่อนไหวของลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วดครับมื้อนี้ ไปไม่ถึงดวงดาวครับมื้อนี้ครับรถน็อกรถเสียก่อน เอาเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับบ๊ายบายสวัสดีครับสุดจวดครับพี่น้อง